มาเลยครับ คนแรกครับ โหอังกฤษอีกแล้ว นากาตะลาวดู ไหนหรอไหนขอเสียงนากาตะหน่อยเด้ ไหนขอเสียงนากาตะหน่อยเด้ เปิดต่ออีกไป ไอ้เหี้ยการ์ดชอบปะวะ เปิดตัว
From an early age, I was told that football means family
เดวิด เบคแฮม ตั้งแต่เด็กผมเคยได้ยินว่าฟุตบอลคือครอบครัว
and how to make
มันกลายเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิต
it's a way of life. Every city I played in, I am lucky to call home. But there's a lot that people never saw. Waking up before sunrise, training after hours. But practice can create perfection. And even when your dream feels impossible, you're never alone when you're surrounded by those you love. Our teammates become friends. Friends become family. Together, our journey continues. And together, we win as one.
คำถามคือ ผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ <laughs> เปิดแพ็คดีกว่าทุกคนมา เปิดไอคอนดีกว่าเว้ยทุกคน410เหรียญไปเลยครับทีละ100ขอตังค์เมียได้แน่ครับจัดไปครับผมไม่อัดคลิปอยู่วะเนี่ย เฮ้ยผมขยายหน้าตัวเองก่อนหน้ามันเล็กไป ทีละ100แม่งเลย มา เฮ้ยใบเดียวจะได้ตำนานแล้ว โอ้ยเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟแหลก ผมมีคำถามครับระหว่างกาก้ากับเบคแฮมผมจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อนั่นแหละ นั่นแหละฮะ คำถามคือจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อ เฮ้ยตัวเดียวมึงไม่ให้กูจริงอะ กดแม่งทีละ100เลย เรียบร้อยครับ ผมบอกเลยครับว่าต่อให้เป็นตำนานการ์ดธรรมดาใช่ไหมไอคอนธรรมดา ถ้ามันจะได้มันก็ได้ เดี๋ยวผมวิ่งออกจากการ์ดไอคอนให้เค ไอพึกไอคอน รับรางวัลเลยครับ ตกลง ผมอยากได้ SVIP จังเลย แม่งผมไม่มีตังค์ดูดิอเล็กเตเลสผมขายมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่มีคนเอาครับ มึงด้วย อุสมานเดเบเล่เนี่ย แม่งเอ้ย เสียดายตังค์ยิบหายเลย ใครกดติดตามแล้วเดี๋ยวผมแจกการ์ดให้เลยเนี่ย ผมมีการ์ดเยอะมาก เอาไปคนละใบ ลุยเกิน เอาด็อกบาร์มาอีกรอบไป โชว์เด็กๆไป โอ้ถ้าวันนั้นเปิดได้กาก้าด็อกบาร์ด้วยนะ ร้องยกเซิร์ฟ มาเซโลนะครับ 1,500 อันนี้เพื่อนรักคริสเตียโนโรนัลโด เปิดสัก10ใบแบบเซิร์ฟก่อน test โกแน่นอนครับ โอ้โห พิกฟอร์ด เอ้ย stat 101โอเค เก็บไว้ตีบวก ตีบวก เลิฟ TT บวก8หน่อยอยากเห็นใช่อ่ะ มีบวก7ขายเหรอ มีบวก7ขายในตลาดเหรอเดี๋ยวจัดให้เลยนะ ไอ้นี่มันไม่ใช่กล่อง Elite Box อันนี้มัน Basic Box มันก็จะแบบได้ของแบบ basic basic นะ
Wow.
ลินเดเลิฟมีบวก7เหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยพี่มีตังค์อยู่ไว้พี่ตีได้น้อง เดี๋ยวพี่จัดเลย มนุษย์เยือกแข็งใช่ไหมบวก8อ้าว ได้น้องรออะไรอ่ะ พี่มันนักสังหารบวก7อยู่แล้ว เรียกพี่ว่านักสังหารบวก7จัดไปครับผมเดี๋ยวตี ลินเดเลิฟให้เด็กดูหน่อยแล้วกันนะ เด็กเขาอยากดู เดี๋ยว ArmMear จัดให้ เอาใครเป็นเครื่องสังเวยดีเอาเป็นพิกฟอร์ดแล้วกัน ชน2ทีพอครับ คือเราทำตามใจตัวเองมากเลยนะฮะช่องเราเนี่ยไม่มีแผนเลย อยากทำอะไรทำอีกทีหนึ่ง ผมมั่นใจว่าติดมาก็ใช้อยู่แล้วครับ ไปครับมนุษย์เยือกแข็งบวก8เฮ้ย เบื่อว่ะ หาตัวอื่นดิ ลองดูเจสซี่ลินการ์ดดิ มีคนอยากเข้าลัทธิลินการ์ดป่ะ <laughs> พิมพ์โอเล่ โอเล่กุน่าโซชา นักสังหารบวก7เนี่ยดูดิ 80,000 M อ่ะ โอเล่บวก3นะครับ ขอบคุณ donate นะครับ น้องปรเมศ15 ดวงนะฮะ เลิฟ 19A มีบวก8ด้วยพี่ ไว้ก่อนไว้ก่อน เอ้ย ลองซื้อโอเล่มาตีขึ้นบวก4อ่ะ เดี๋ยวผมลองดู เดี๋ยวเปิดการตำนานไว้ก่อนเดี๋ยวตีบวกก่อน ลองซื้อโอเล่มาดูอ่ะ ผมลองดูผมอยากเสี่ยง ขอบวก4คืนก่อนตอนเนี้ย โอเคป่ะขอบวก4คืนก่อน คือผมจะเอาบวก5ให้ได้ ไม่เป็นไรนี่ทุนผมมีเขาเรียกว่าจีเนียสวางแบบแผนไปแล้วคือผมไม่ใช่แบบบาโตเมลนะผมไม่ใช่แบบเอ็ดวูดเวิร์ด คือผมจีเนียสเอาให้ล้มละลายกันไปข้าง โอเล่กุน่าโซชาบวก4อ่ะพิมพ์4กันมารัวๆครับ ผมจัดให้เลยครับเดี๋ยวรอคนดูพิมพ์มาก่อน ซื้อโซล่าดีกว่าวะ ไม่เอาผมเก็บเป๊ปกวาดิโอล่าไว้ดีกว่า ผมรู้สึกว่า ผมจะเก็บเป๊ปไว้ตอนผมตีบวก5แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งกูยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ให้กูได้ใช้ก่อนเป๊ปกวาดิโอล่าโอเค เหลือ 6,000M ไม่เป็นไรครับผมทำเพื่อคนดูฮะเรา ของจริงอยู่แล้ว ตีเลยครับ บวก4ติดมา
Oh my God! Oh! Are they not recording? Are you recording, Crick?
มึงเจอกูแน่ มึงเจอกูแน่คลิปหน้านะโอเล่เอาชิบหายเมาส์หายจะบวก5ไอคอนเบคแฮมหรือเปล่าครับยังไม่เข้าเซิร์ฟเลยครับใจเย็น เอาให้เปิดได้บวก1ก่อนตอนนี้ใครเข้ามาดูต้นคลิปนี่งงแล้วตกลงมึงจะเปิดการหรือมึงจะตีบวก ตามใจครับคือผมตามใจตัวเองฮะช่องเรา แล้วแต่ปุ๊เราเอาของไม่ดีออกจาก ID ไปแล้ว ไอคอนครับ เปิดเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับไม่ต้องมีสูตรจะมาก็มาเฮ้ยกาก้า โอ้โห อ๋อไอ้แฝงเดอะบัวมึงบ้าหรือเปล่า GM คลิปที่แล้วกูเปิดได้ด็อกบาร์มึงเอาแฟงเดอะบัวมาให้กูเดี๋ยวกูดูเดอะบัวดิ โอ้โห อะไรเนี่ย กูเปิดได้ด็อกบาร์ แพงอันดับ2ของเซิร์ฟ นี่มึงเอา อันดับ3ของเซิร์ฟแต่เป็นบวยไหมกูมึงขำขำชอบชอบเห็นกูเจ๊งไง เห็นกูเจ๊งคนดูชอบอ่ะสรุปวันนี้เราได้แฟรงค์เดอะบัวนะครับ เอาไปขายไหม ด็อกบาร์บวก2เลยพี่โอ้โหมัน ลองดูลองดู ไป ติด
แกงมาก
ยังไม่เข้าเซิร์ฟครับเบคแฮมครับใจเย็น คนดูบอกขอดูเบคแฮมยังไม่เข้าเซิร์ฟครับใจเย็นใจเย็น อ่ะก็จบกันไปนะฮะสรุปเจ๊ง ไม่เจ๊งหรอกไม่เจ๊งหรอกคุ้มตั้งแต่ได้ไอ้นี่แล้วได้ดอกบาแล้วนะลองเป๊ปได้เดี๋ยวแป๊บนึง ตีอุปาเมกาโน่ก่อนถ้าบวก8ติดนะ ระดับโลก ถ้าไม่ติด อบต.ผมทำเพื่อคนดูนะครับผมรักคนดูมาก <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> เอาบวก8ไม่กูเดี๋ยวนี้เลยอุปาเมกาโน่ โอ้ พอแล้ว